สวัสดีค่ะอ่ะประวัติที่นี่นะคะเอาเล่าไวๆเลย คือจะมีพนักงานขายเอ่อเฟอร์นิเจอร์เสียชีวิตที่นี่โดยที่แบบ ผิดธรรมชาติ คือผิดธรรมชาติเลยแล้ว พอเสียชีวิตไป เขาก็ไม่ได้มาอะไรเพื่อนร่วมงานเลยจนกระทั่งมีลูกค้ามา ลูกค้ามาซื้อขาย เขาก็ได้ซื้อขายของกับ คนคนนี้ เซลล์คนคนนี้ โดยที่เขาไม่รู้ว่าเซลล์คนนี้เสียชีวิตไปแล้ว นี่ขนาดพูดอยู่ขนลุกนะ เขาไม่รู้ว่าเซลล์คนนี้เสียชีวิตไปแล้วแล้วเขาก็คือ ของอ่ะไม่ได้ไปส่งที่ มีเสียงมีเสียง ของไม่ได้ถูกส่งถูกจัดส่งถูกส่งไปที่บ้านเขาก็มาถามที่บริษัท บริษัทก็ถามว่าได้ซื้อขายกับเซลล์คนไหนชื่ออะไรเขาก็บอกชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้แต่ ปรากฏว่าพนักงานทุกคนคือ stun กันหมดเลย stun กันหมดเลยเขาบอกว่าคนนี้เสียชีวิตไปแล้วพี่ไปซื้อขายเขาได้ยังไงประมาณนี้นะคะ เขาว่ากันว่าเซลล์คนนี้เขารักงานนี้มากแต่เขาผิดหวังอะไรสักอย่างทำให้ต้องจบชีวิตลงเฮ้ยเหี้ยนั่นไงบอกแล้วกูบอกแล้ว เสียงอะไรไม่รู้ เสียงอะไรไม่รู้ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เก็บขากล้องก่อนแป๊บนึง อ่ะ ทุกคนแปดร้อยกว่าท่านเก้าร้อยกว่าท่าน ขอหัวใจให้หน่อยนะคะเดี๋ยว ทำไมไฟฉายมัน โหตรงนี้จะเป็นส่วนของโรงงานนะคะที่ประกอบ นะคะ หนึ่งพันกว่าท่านนะคะ ฝากกด ให้หน่อยโอ้ย เฮีย พี่มาแล้วเหรอ พี่เซล ทุกคนตอนนี้พี่อยู่คนเดียวนะ พี่ พี่ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ยทุกคนเห็นอะไรปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหายไปแล้วเฮ้ยเดินเข้าไปตรงนู้นแล้ว พี่ ทุกคนทำไมหน้าจอมัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงเฮีย ทำไมสีหน้าจอมันเป็นอย่างเงี้ย ใครอะ ปรับไฟก่อนอ่ะโอเค ใครคะ เอ้ย หนึ่งพันสองร้อยท่านตอนนี้พี่อยู่คนเดียวทุกคนอยู่คนเดียวแล้วเมื่อกี้มีใครเดินอยู่ด้านหลังไม่รู้นะตรงนู้นน่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเดินเข้าไปอีกแล้ว เมื่อกี้เข้าไปแล้วนี่ พี่ ใช่พี่เซลหรือเปล่าคะ เงาดำๆใช่ใช่เป็นร่างดำๆเลย เมื่อกี้เดินเข้าไปอีกแล้วเมื่อกี้ตอนแรกเข้าไปแล้วนี่ แนทยังไม่กลับนะคะแนทยังไม่กลับนะ น่าจะเจอกันอาทิตย์หน้านะคะทุกคน เฮ้ยเดินเข้าไปรอบสองว่ะ เหมือนวนๆลูปปะเหมือน เขาเรียกอะไรนะที่มันวนลูปอะ คือทำ เฮียขนลุกเลย หนึ่งพันสี่ร้อยท่านกดแชร์ให้พี่หน่อยนะคะเป็นกำลังใจ เดี๋ยวเข้าไปตรง ตรงนี้คือสำนักงาน ที่เขาอยู่เลยนะที่เขาอยู่ประจำเลยนะเป็นเซลล์ตรงนี้จะเป็นก่อสร้างนะคะเอ้ยก่อสร้าง ที่ประกอบ ที่นี่ยังใช้งานอยู่นะทุกคน ยังใช้งานอยู่ปกตินะคะ ไม่กล้าดูดูเหอะดูเป็นเพื่อนบีหน่อยนะขอหัวใจเป็นกำลังใจให้บีหน่อยอย่าออกไปเลยไม่กล้าดูเพราะกลัวอย่าออกไปเลยนะพี่อยู่คนเดียวค่ะบีอยู่คนเดียวนะหนึ่งพันห้าร้อยท่านนะคะ ขอหัวใจหนึ่งแสนได้ไหมเป็นกำลังใจให้บีหน่อย เฮีย ขนลุกว่ะ เฮ้ย เงาดำข้างๆบี พี่ บีอยู่คนเดียวนะคะนี่ ถุงดำหรือเปล่า เฮีย สวัสดีค่ะ อ่ะบีอยู่คนเดียว นี่ เฮ้ย ทุกคน มีเสียงมีเสียง ขอหัวใจรัวๆหน่อยนะเป็นกำลังใจให้หน่อย ดวงวิญญาณ พี่เซลนะคะที่ยังอยู่ที่แห่งนี้ ที่ออกมา ทำอะไรก็ได้ ให้ได้รับรู้ให้ได้เห็น โหแม่ง ที่เนี่ยเราเคยมาอยู่มาเคยมารอบนึงอาทิตย์ที่แล้วน่าจะเป็นอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ที่แล้วนะ พี่อยู่ที่ไหน พี่ โอ้ยขนลุกว่ะขนลุกหัวเลยขนลุกหัวเลย ออกมาเมื่อกี้พี่เดินเป็นเงาดำๆร่างดำๆเดินเข้ามา อยู่ที่ไหน เขาเป็นเขาเขาไม่ได้เสียชีวิตโดยธรรมชาตินะทุกคน ออกมาค่ะทุกคนเอ้ยออกมาค่ะทุกคนทุยเฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไร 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 เงาดำๆอยู่ตรงบันได เงาฮะ ตรงไหนคะ เงาเงาดำๆแป๊บหนึ่งนะทุกคนเงาดำๆนั่งอยู่ตรงบันไดเงาบันได เฮ้ย ไอ้เหี้ย ใครอะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยว พี่ ใครอะ เฮ้ย ใครอะ เขาจบชีวิต ผิดธรรมชาตินะทุกคน เขาผิดหวัง ในเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งพี่เขาเป็นผู้ชาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้เมื่อกี้ใครยืน ใครอะ พี่ พี่ เฮ้ยหายไปไหนวะ ออกมา เป็นศูนย์การขายเฟอร์นิเจอร์ค่ะพี่ไม่ใช่บ้านนะ เมื่อกี้รอบแรก ตรงบันได ตรงบันเออ เสียงเสียงเสียงมีเสียง มีเสียง มีเสียง มีเสียงว่ะ มีเสียง ดวงวิญญาณพี่เฟอร์นิพี่เฟอร์นิเจอร์ไอ้เหี้ยกูสมอง พี่เซลล์นะคะ ออกมาทำอะไรก็ได้ ให้เห็นให้สัมผัสนะคะตอนนี้หนูเดินคนเดียวนะอยู่คนเดียวพี่มาสัมผัสหนูได้เลยนะ ออกมาเลยเฮ้ย มีเสียง มีเสียงอยู่ข้างในเคาะว้าย ไอ้เหี้ย อุ้ยขนลุก ขนลุก ขนลุก ขนลุกเลยแป๊บหนึ่ง เฮ้ย เสียงตู้นี้เหรอ เฮ้ย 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 เสียง เสียงเหมือนตู้ ตู้ไหนวะ ตู้ไหน ตู้ไหน เฮ้ย ใช่ป่าวะน่ะโอ้ยยังไม่ใช่ อะไรก็ไม่รู้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอถือกล้องอีกรอบ ฝากเคาะหน้าจอเคาะหัวใจให้หน่อยนะคะเคาะจอเคาะใจให้บีหน่อย หนึ่งพันเก้าร้อยท่านนะคะ ฝาก เคาะ เสียงอะไรอะ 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 เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไรวะทุกคนมันมีเสียงตรงนี้วะ เฮ้ยเสียงเมื่อกี้เสียงตรงนี้เลย เสียงบริเวณเนี้ยบริเวณนี้เลย สองพันหนึ่งร้อยท่านเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยเคาะหัวใจให้พี่หน่อย เนี่ยเสียงเหมือนแบบเสียงเสียงเสียงเนี้ยเสียงเนี้ยแบบ แบบเนี้ยแบบนี้เลย ตอนนี้มันมีเสียงก๊อกแก๊ก ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรไม่รู้ หัวใจยังไม่ถึงหนึ่งแสน ขอนะคะบีอยู่คนเดียว มีเสียงมีเสียงข้างใน มีเสียงข้างใน มีเสียงข้างใน พี่มีเสียงข้างใน เดี๋ยวพยายามไปขอบคุณของขวัญทุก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 อย่างเฮ้ย ขนลุกว่ะขนลุกว่ะ พี่พี่อยู่ที่ไหน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้เมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้ มีเงาดำเดินเข้ามาตรงนี้ บริ บริเวณนี้ ทุกคน เฮียเป็นไรวะ พี่ กระจก กระจก ขอหัวใจหนึ่งแสนด่วนๆเลยทุกคนตอนนี้เนี่ยบีอยู่คนเดียวจริงๆดูหน้ากระจกบีอยู่คนเดียว ดู มันหายไปแล้ว มันหายไปไหน ดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี่นะคะเฮ้ย เสียงเหมือนตู้ เสียงเหมือนตู้ ออกมาปรากฏร่างปรากฏกาย ให้ได้พบให้ได้เจอให้ได้เห็น ทีมงานหยุดนะคะ เฮ้ยเอ้ยมันง้างมันง้างอยู่ อืม ไม่มี ไม่มี ดวงวิญญาณพี่เซลนะคะพี่ออกมา ทำอยู่ใน เปิดดูแล้วทุกคนไม่เอ้ย ตอนนี้พี่อยู่คนเดียวเฮ้ยตอนเนี้ยได้ยินเสียง ได้ยินเสียงแต่ไม่รู้ว่าตู้ไหนได้ยินเสียง พยายามส่องดู ได้ยินเสียงเหมือนตู้เฮ้ย ได้ยินเสียง พยายามส่องดูอยู่ ตู้ไหน พี่เซลออกมานะคะทำอะไรก็ได้ ให้ได้พบให้ได้เจอให้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันเปิดปะ เหมือนมันแง้มปะ เนี่ยเดะนี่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  เมื่อกี้มันแง้มปะทุกคนเห็นปะ มันแง้มปะ ใช่ปะ เอ้ยมีเสียงมีเสียง มีเสียงอยู่ภายในนี้ เดี๋ยวจะเปิดดู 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 ใช่มันแง้มที่มองในกระจกคือมันแง้ม หรือว่ามันเป็นมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะ เงาดำ แม่งเอ้ย มีคนเดินผ่านหลังกระจกพี่ไม่มีนะ ไม่มีนะไม่มี ไม่มี อ่ะเปิด ว่างเปล่าจ้ะนั่นนั่นนั่น ปิดไป คนเดียวค่ะ คนเดียวอยู่คนเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียงเสียงในตู้เสียงในตู้แล้วเมื่อกี้เก้าอี้อันนี้ล้มเสียงในตู้ เสียงในตู้ ทุกคนคล้องหัวใจ มันไม่ใช่ตู้นี่หว่า อ๋อเฮียเปิดได้ อ๋อมันเป็นประตูเลื่อน อ่ะ อุ้ยอ๋อรองเท้า ตู้ตู้ เฮ้ย พี่ออกมาพี่ พี่อยู่ไหน ไอ้เหี้ย แป๊บหนึ่งนะ ขอ ไอ้เหี้ยใจแม่งเต้นเลย เหมือนมันมีเสียงอยู่ด้านใน มีเสียงอยู่ด้านใน มีเสียงอยู่ด้านใน เมื่อกี้เปิดแล้ว เมื่อกี้เปิดแล้ว ไม่มี เมื่อกี้เปิดแล้ว เมื่อกี้เปิดแล้ว เงียบไปแล้ว เงียบไปแล้วเงียบไปแล้ว เงียบไปแล้วทุกคนฝากเคาะหน้าจอเคาะหัวใจให้หน่อยนะ ฝากเคาะหน้าจอเคาะหัวใจให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวเปิดอีกรอบนึง เฮียไม่มี เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงตู้ไหน เสียงตู้ไหน พี่บีลอง ส่องกระจกแล้วปิดไฟได้เดี๋ยวรอแป๊บนึงเฮ้ยไอ้เหี้ยมันเปิด มันเปิดเมื่อกี้ มันเปิด มันเปิดมันเปิด ขออย่าให้ไม่มีอะไร แป๊บนึง เอ้า เฮีย คนไม่มี เฮียไม่มี เฮีย ไม่มี หู ไม่มี เฮ้ยทุกคนมันไม่มีเฮ้ย มันไม่มี ไม่มีไม่มี เฮ้ย พี่อยู่ไหน พี่ลองเปิดได้เดี๋ยวส่องกระจกให้ดู มันไม่มี มันไม่มีอ่ะ มันไม่มี มันไม่มี ไม่มี เฮ้ย ใครอะ ใครอะ มีเสียง ถือโทรศัพท์ก่อนเฮ้ย เฮ้ยเสียงอยู่ตรงนู้นเลยเสียงอยู่ตรงนู้นเลยพี่เคาะหน้าจอเคาะหัวใจให้พี่หน่อยนะ เด้เด้เด้อุ๊ย อุ้ย ออกมาออกมา ออกมา อยู่ในตู้นี้เหรอ พี่จะปิดการขายตู้ไหนคะ พี่จะปิดการขายตู้ไหน พี่จะปิดการขายตู้ไหน เหี้ยขนลุกเลย ขนลุกเลย ขนลุกเลย เฮ้ย เหี้ยแม่งเลย ออกมา เฮ้ยเหี้ยออกมาจริงจะได้ ออกมาจริง เฮ้ยออกมาจริง พี่ พี่ คุยคนเฮ้ย มีเสียงคนพูด มีเสียงพูด มีเสียงพูด มีเสียงพูดแป๊บนึง ได้ยินเสียงพูด พี่จบชีวิตที่นี่ทำไม พี่ พี่ พี่จบชีวิตที่นี่ทำไมคะ ไม่ใช่บ้านร้างทุกคน พี่บอกว่าสะอาดเกินแล้วพี่ดูอะไรนะ เฮ้ยพี่ดูนะดูฝุ่นนะดูฝุ่นที่พี่ป้ายไปสิ เนี่ย เป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์นะคะที่เขายังใช้งานอยู่ นะ หัวคน หัวคนตรงไหน หัวคนตรงไหนคะพี่หัวคนตรงไหน เฮ้ย เขาบอกเห็นหัวคนว่ะ หัวคนตรงไหนพี่ หัวคนขวามือ พี่เอาดีๆ ไม่มีนะพี่ ไม่มี แล้วจะหนีทำไมโอ้โหถามได้หนีทำไมเดินคนเดียวนะคะ มีหัวคนขวามือชะโงกออกมาตรง อ๋อตรงทางเมื่อกี้ ดูวิญญาณ พี่เซล พี่ออกมา พี่อยู่ไหน พี่ออกมา ให้ได้พบให้ได้เจอ ให้ได้เห็น ให้ได้สัมผัส ขวามือ นี่เหรอ ไม่มีนะพี่ เฮ้ยพี่ไม่เห็นนะ พี่ไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น เฮ้ยเฮีย ไปไหนแล้ววะ พี่เห็นจริงปะเนี่ย ตรงนี้เหรอ ไม่มีนะคะไม่มีนะ พี่ขนลุกไปหมดเลย ขนลุกไปหมดเลย ไม่ใช่อี ถอยออกจากห้องนี้ แป๊บแป๊บนึง เห็นคนอีกแล้วอะเฮ้ย ทำไมเขาบอกเห็นคนอีกแล้ววะ เห็นละฮะ เฮียเขาบอกเห็นนั่งอยู่ ตรงไหนพี่ เอาดีๆขนลุกเลยเนี่ย แล้วเมื่อกี้หมอนมันขยับอะ เห็นคนไหมเฮ้ยเขาบอกเห็นคนว่ะ เฮ้ย เห็นคนตรงผ้าปู พี่บีสองอยู่แล้วเมื่อกี้หมอนมันขยับต่อหน้าเลย หมอนมันขยับต่อหน้าเลยนะ หมอนมันขยับต่อหน้าเลยนะ พี่ดูนะพี่บอกพี่เห็นดูตรงนี้ เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แก้วกระทบกันแก้วกระทบกัน ไม่ใช่บ้านค่ะพี่ เป็นที่ขายเฟอร์นิเจอร์ ออกมา พี่อยู่ไหน ระแวงไปหมดแล้วว่ะ เฮ้ย มีเสียงมีเสียงมีเสียง มีเสียงไม่ใช่โทรศัพท์ค่ะเป็นเคสโทรศัพท์ เคสโทรศัพท์ เมื่อกี้มีเสียง มีเสียงคนพูด เสียงคนพูดเสียงคนพูด ว้าย เฮีย กูไปแล้วเฮีย เฮียแป๊บนึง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 เฮีย เฮีย เฮียเอ้ยเฮีย คุยฝนตกด้วย พี่ มีเสียง มีเสียงพูด ว้าย เฮียเอ้ยเฮีย เฮีย